ให้ปุ๋ยไปเลยจาก5ถึง45วันเนี่ยครับหลังจากปลูกแล้วเฮาให้ปุ๋ยได้ช่วงที่5วันเป็นต้นไปนะครับ เอาลงดินแล้วคือให้ปุ๋ยทั้งดินเลยหลังจาก5มื้อไปแล้วก็ให้ทั้งใบนะครับ หลังจากให้ปุ๋ยแล้วครับพริกเขาจะเริ่มเติบโตลักษณะนี้ครับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ นี่ครับ นะครับ วัชพืชขึ้นมา เขาก็ต้องไปถอนออกนํครับเพราะว่าเขาบ่ถอนบ่ได้คือวัชพืชพวกนี้เขาสิไปแย่งอาหารของพริกนะครับ นี่ครับวัชพืชพวกนี้เขาต้องใส่วิธีกำจัดถ้าเขาปล่อยไว้จังซี่ครับมันสิเป็นแหล่งสะสมของแมลง แมลงกินพริกแล้วก็ไปอาศัยอยู่น้ำหญ้า แล้วมันกินพริกอันนี้เขาใส่เลยครับ เบิร์นอัพสีดไปเลยครับนะเป็นยาดูดซึมนะสีดเข้าไปเลยครับ หรือโซคิวครับโซคิวนี่เขา กำจัดพวกพืชใบแคบนะครับ นี่ครับโซคิวเป็นพืชใบแคบถ้าใบกว้างนี่บ่ตายโซคิวนี่ สามารถสีดทับไปกับต้นพริกได้ครับต้นพริกนี่บ่เสียหายบ่ตายนะครับมันสิทำลายแต่หญ้า เลือกทำลายหญ้าคือหญ้าใบแคบใบกว้างก็บ่ตายนะครับ หลังจากมันเป็นดูดซึมค่อยๆตายไปครับ ตัวนี้ครับ X2 เนี่ยครับคุณสมบัติของ X2 เขาใส่เพื่ออย่างครับเพื่อที่จะ ขยายยอดเขาเห็นยาวนะครับ เป็นการเสริมพืชนะครับเป็นอาหารเสริมคือขยายยอดเขาให้มันยาวขึ้นมานะครับ นะช่วงต่อไปคือการ ทำสาวพริกนะครับอันนี้คือพริกเขาจะบำรุง ขึ้นมาเรื่อยๆครับ นะครับแมลง มีแน่นอนครับหนอนนะครับพวกนี้ใบกำลังงามหนอนกำลังต้องการนะครับ หนอนเจาะครับ นะผลิตภัณฑ์ที่ฆ่าหนอนครับมีอวอร์ด40เพนสตาร์และก็เกตโตอันนี้ครับอันนี้พวกกำจัดแมลงนะครับ เขาสลับนะครับ มีอวอร์ดมีริปเปอร์มีแมมมอสนะครับ หรือไส้บอย3หาตัวนี้ครับคือกำจัดหนอนนะครับพวกนี้นะครับ ด้วงมะพัดเนี่ยครับ เป็นศัตรูพืชนะครับเพียอ่อนนะครับ ยาที่กำจัดก็คืออวอร์ดกับสตาร์นะครับ ถ้าเขาป้องกันแล้วนะครับพริกพวกนี้เขาก็สิบ่มีแมลงรบกวนนะครับการเจริญเติบโตของเขาก็สิเจริญเติบโตดีขึ้นมานะครับ ต่อไปเทคนิคคือการทำสาวพริกนะครับ บางคนก็ เป็นอย่างที่ต้องทำสาวงามๆต้องเอาถิ่มนะครับ นี่ครับการทำสาวพริกนี่ครับพริกเขาสิแตกงา ขึ้นมาหลายๆนี่ครับเขาจำเป็นต้องเอาออกนะครับหรือทำสาวเขานะครับ อายุการทำสาวของพริกนะครับอยู่ที่25 วันถึง 30 วันหลังจากปลูกนะครับพริกเขาสิมีการเจริญเติบโตแตกกิ่งแตกต้นขึ้นมาเนี่ยมันสิมีงามข้างบนนะครับไต่งามขึ้นมาเนี่ยครับไต่งามลงมาเนี่ยเขาเอาออกหมดเลยครับให้โล่งเลยนะครับ นะ เนี่ยครับ ลักษณะเขาปลูกแล้วจังซี่นะครับเป็นจังซี่นะครับช่วงนี้เขาต้องทำสาวขึ้นมานะครับ เนี่ยภาพแรกคือทั้งทำสาวครับภาพถัดไปคือทำสาวเรียบร้อยลักษณะการทำสาวให้มันเหลือจังสั้นครับ ให้เหลือแต่งามขึ้นไปกับใบนะครับมีดอกก็เอาดอกออกนะครับดอกงามแรกเนี่ยเป็นอย่างคือเอาออกครับดอกพวกเนี่ยคือถ้าเขาบ่ทำสาวนี่ครับพริกเขาสิเจริญเติบโตเลยก็ทรงพุ่มมันสิเตี้ยการทำสาวปุ๊บเนี่ยคือเขาทรงพริกเนี่ยให้ขึ้นยอดได้หลาย เพราะว่าเขาทำสาวคืองาหลายๆเนี่ยมันสิไปดึงอาหารไว้ครับดึงอาหารบ่ให้มันขึ้นยอดเขาจำเป็นต้องทำสาวคือ เอากิ่งมันเนี่ยออกก่อนครับกิ่งล่างๆมันออกก่อน นี่ครับลักษณะการทำสาวเนี่ยหลังจากเป็นพุ่มจังซี่เขาออกมาเหลือจากงามขึ้นไป งามแรกมีดอกเอาออกงามที่สองมีดอกก็เอาออกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หลังจากการทำสาวแล้วครับ ทางใต้เขาสิโล่งสิโปร่งสะอาดนะครับคือง่ายต่อการเวลาเขาไปพ่นยาเนี่ยเขาก็สะดวกสบายนะครับแมลงกับบ่มาซุกซ่อนในพวกนี้นะครับเพราะว่าหลังจากการทำสาวเนี่ยสิ่งเขาต้องเตรียมคือปรับหลักต่อไปนะครับ หลังจากการทำสาวแล้วพริกจะเริ่มเติบโตนี่เร็วนะครับ ขึ้นทันทีเลยครับเพราะว่าเขาสูมีใบที่มาแย่งอาหารทั้งต้นเนี่ยครับใบเขาอาหารเขาจะส่งขึ้นยอดขึ้นยอด และยอดเขาก็สิพุ่งไปเร็วเลยครับ อันนี้ครับช่วงทำสาวนี่ครับ นี่ครับไม้ไผ่เขาต้องปักหลักลักษณะนี้ครับแล้วก็ดึงเชือกดึงสองรอบนะครับเนี่ยลักษณะการดึง แล้วเอาเชือกเนี่ยมาประคองต้นเขาไว้ เพราะว่าต้นใหญ่เขามากก็สิล่มเดี๋ยวนี้เขาซึกกวางเจอปัญหาครับช่วงล่มเมื่อกี้เนี่ยล่มคือกันครับแล้วทำสาวแล้วหาไม้ไผ่บ่ทัน ข้าจะไปเล่นอยู่ไหนบ่ครับ นี่ครับลักษณะเนี่ยครับ
ไปเล่นอยู่อำเภอเพ็ญว่า
ต้องเฮ็ดจังซี่ครับถ้าบ่มีแบบนี้ คือเฮาเอามันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันยากเฮาต้องเฮ็ดแต่หลังทำสาวปุ๊บดึงเชือกรัดเชือกไปเลยครับ นะครับมันสิใหญ่ขึ้นจังซี่ครับล่างๆนี่เฮาโล่งเลยครับ คันเฮาบ่เอางาและไอ้ทำสาวเนี่ยมันสิเกะกะหกเลยนะครับคือต้นพืชก็สิบ่ใหญ่หลังจากเฮาทำสาวแล้วต้นมันสิเป็นจังซี่หลังจากงามขึ้นไปเขาสิแตกขึ้นแตกขึ้นครับ เนี่ยบ่ทำสาวมันสิเป็นจังซี่ครับ เนี่ยการทำสาวนะครับแตกต่างกันเลยครับอันนี้การจัดการง่ายการเจริญเติบโตก็ดีขึ้นครับ เนี่ยครับทำสาวแล้วก็ไปพุ่งเลยบัดนี้ครับ เนี่ยหลังจากการทำสาวพืชกับแปลงก็สะอาด นะครับ ดอกก็เต็มนะครับ
ดอกมะลิ
สวยงามเลยครับ การทำสาวแล้ว ลำต้นเขาสีใหญ่ครับและนี่คือทอพีซี6คูณนะครับคันสร้างลำต้นได้ลำต้นใหญ่ใบเขาสีไปกิ่งก้านแตกสาขาออกได้หลาย นั่นคือการเพิ่มผลผลิตเฮาได้ ให้ดีเลยครับ เพราะฉะนั้นพริกนะครับอายุ 50-90 วัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่เฮาสิเอาผลผลิตเอาดอกนะครับ ปุ๋ยที่สำคัญเป็นธาตุอาหารหลักก็คือปุ๋ยสูตร 18 18 นะครับสูตร 18 18 คือเขาสิบำรุง ต้นบำรุงดอกบำรุงผล คือเป็นสูตรเสมอนะครับ มีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองทางดินแล้วก็ทางใบ ลักษณะเดียวกันคือเร่งต้นคือเมื่อกี้ที่ผ่านมาครับเพียงแต่ว่าเฮาสลับโตปุ๋ยเท่านั้นครับ จากทางใบเป็นยืดแผ่นเขียวมาเป็นยืดแผ่นแดง ยืดแผ่นแดงตัวนี้ครับเป็นปุ๋ยสะสมอาหารเปิดตาดอกนะครับเพิ่มให้ไม่มีดอกนะครับ บวกหรือยืดแผ่นแดงหรือนีโอไฟเขาใส่สลับกัน มื้อนี้ใส่ยืดแผ่นแดงเที่ยวหน้าก็ยืดนีโอไฟครับ และบวกด้วย ธาตุอาหารรองนะครับนี่นีโอไฮแพลนีโอไมเนอร์นะครับบวกซิงพัดนะครับ คือเอาครับแมลงใส่คือเก่านะครับบวกเข้าไปน้ำนะครับ เอาวอดเข้าดาวไฟดาเด่นนะครับ กับเชื้อโรคตัวเก่าครับบวกไปน้ำเลยนะครับ นี่ครับลักษณะการพืชที่เขาบำรุง ช่วงออกดอกนะครับเขาพ่นอาหารทางใบไปแล้วนะครับ ดอกเขาก็สีออกนะครับยอดเขาก็สีออกขึ้นมาดอกออกมาเรื่อยๆครับ นี่ครับยอดไซส์เปี้ยวเลยครับ
อ้ายที่ไหนวะ
นี่ครับปุ๋ยทางดินบางคนลืมบอกว่าใส่ปุ๋ยทางดินแบบใด บางคนก็สะดวกสบายคือให้ไปกับระบบน้ำละลายน้ำแล้วก็ให้ไป แต่ว่าบางคนบ่ใส่ระบบน้ำ ให้ใส่ทางดินแบบนี้ครับเจาะหลุมระหว่างต้นพริกนะครับ บางคนเอาไปใส่เงาขึ้นมาคุณทวีปลูกตัวแรกใส่เงาว่าตายเบิดนะครับเขาเจาะหลุมตรงกลางเนี่ยครับ ใส่ไปช้อนหนึ่งครับ หรือว่าต้องเต็มช้อนหลายนะครับเพราะปุ๋ยเขามันเป็นปุ๋ยคุณภาพดีนะครับใส่ประมาณสักเครื่องช้อนกว่าๆเนี่ยครับหยอดเข้าไปเลยนะครับหยอดเข้าไปในหลุมเนี่ยครับ กับ ป้องกันโรคก็มีแคตโตนะครับแมลงทางดินนะครับ มีทาริวมีไบโอซอยคือพวกนี้ พวกอาหารพืชเนี่ยเขาต้องให้เขาเรื่อยๆสม่ำเสมอนะครับบ่แม่นว่าให้เดี๋ยวจะออกดอกบ่แม่นนะครับคือเขาให้ไป อย่างน้อยคือ7มื้อนะครับ7วันครั้งหนึ่งนะครับ ปุ๋ยทางใบชุดป้องกันศัตรูพืชนะครับ นี่ครับการฉีดพ่นก็ทุกๆ 5-7 วันนะครับ
ยังซ้ำเก่านะใครก็ยังซ้ำเก่า
นะครับถ้าเขาให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอพืชเขาได้กินอาหารอย่างสม่ำเสมอนะครับ
เออ
เขาก็จะ
ยังเห็นคือเก่า
เห็นผลให้เขาเห็นแบบนี้ครับ
บ่
นี่ครับ ดอกนะครับ สะสมอาหารเปิดตาดอกนะครับ นี่ครับถ้าพริกสมบูรณ์นะครับช่อดอกเขาสียาวสิครับเขาได้รับอาหารที่เพียงพอนะครับเขาก็จะให้ดอกเขาที่สมบูรณ์อย่างนี้ครับ นะครับแล้วก็ให้ผลเข้าขึ้นมาแบบนี้ คือเขาให้อาหารแล้ว ผลผลิตเนี่ย ติดผลแน่นอนมีบ่ครับบางคนว่า มีดอกแล้วมันบ่จับ ดอกบ่จับเนี่ยครับบ่เป็นผลเนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุเนาะบางคนให้ปุ๋ยบ่ถือเนี่ยให้ปุ๋ยไนโตรเจนหลายๆเนี่ยดอกก็บ่จับนะครับ นี่คือกันครับผมปลูกพริกมาเนี่ยดอกเหลืองแล้วก็ร่วงลงนะครับคือช่วงนี้คือปุ๋ย ลักษณะการให้ปุ๋ยบ่ถูกต้องเนี่ยเวลาก่อนเขาสิออกดอกเนี่ย ก่อนสะสมอาหารก่อนออกดอกเนี่ยครับเขาให้พวกปุ๋ยสูตร18 18นะครับสูตรเสมอ นะครับแล้วเขาก็สิได้หน่วยเขาก็สิให้ผลผลิตเท่าขึ้นมานะครับ นี่ครับ อาหารพ่อปุ๋ยพ่อนะครับมาเขาก็สิเต็มสินะครับติดทุนไว้ครับ นะครับมีแต่หมากครับ อันนี้คือแมลงวันทองนะครับเป็นศัตรูพืชที่สำคัญของพริกนะครับ ลักษณะการทำลายของแมลงวันทองนะครับ เวลาผลพริกดิบๆเนี่ยเขาบ่ทำลายดอกเวลาสิสุกสิเก็บหมากนี่ครับเขาสิไปวางไข่ในผลของพริก เฮ็ดให้ผลของพริกนี่เน่าแล้วก็ร่วงอันนี้เกษตรกรนี่ สร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรนี่หลายหลายตันเลยครับถ้าเป็นแมงวันทองลงนี่ครับ นี่ครับเขาสิร่วงแบบนี้ครับลักษณะการทำลาย เสียหายหลายครับ หรือเนี่ยครับแมงวันทองเขาสิไปวางไข่ในพริกนะครับ นี่ครับออกมาสิเป็นหนอนนั่นสิครับ แมงวันทองการกำจัดแมงวันทองเนี่ยครับคือเขาใส่ระบบ กับดักนะครับมีตัวยาใส่ในขวดนั่นสิครับ เอา ยาฆ่าของบริษัทของยูนิไลฟ์เขาก็เป็นไตรฟอสนะครับ
มีหลาย
ในป้องกันนะครับ
อยู่ข้างหลังเลื่อนไปอีกเลย เลื่อนไปเลย
นี่ครับ
ของว่าเสีย
อันนี้คือยาล่อนะครับยาล่อนี่ครับ
เนี่ย
ยาสีทางใบป้องกันกำจัดแมลงวันทองคือไตรฟอสนะครับกับอวอร์ดคือคุ้มไข่นะครับไว้เขาฟักโตนะครับ หนอนนะครับหนอนก็สร้างความเสียหายให้กับพริกหลายๆคือกันนะครับ นี่ครับลักษณะหนอนการทำลายหนอนมีทั้งหนอนเจาะและก็หนอนกินใบ ส่วนใหญ่ของข้าพ่อครับหนอนเจาะผลพริกมันสิเข้าไปเจาะในหน่วยพริกมันบ่แสบคือคนเฮาเลยครับมันสิเจาะเอาทำลายเลยครับ นี่ครับลักษณะการทำลายของหนอนเจาะครับ นี่ครับ
งานเรา
ตัวยาที่สำคัญนะครับที่กำจัดหนอนนะครับ เขาบอกคือเราอวอร์ดนี่ยืนพื้นครับทิปเปอร์ไฮนิวนะครับ หรือเทนสตาร์นะครับ นี่ครับพริก หลังจากการป้องกันดีนะครับ ต่อไปผลิตภัณฑ์พริกอายุ90มื้อขึ้นไป จากบำรุงมาแล้วบำรุงหมากแล้ว มีหมากแล้วมานี่ครับเขาสิต่อยอดต่อไปอย่างไรปุ๋ยสูตร18 18สูตร18 3ตัวนี้ ยังยืนพื้นคือเก่าครับเพราะว่าเขาสิเอาหมากไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งใบนะครับ ยูนิฟอร์ดเค ตัวนี้เป็นธาตุอาหารหลังคือกันครับคือบำรุงหมากบำรุงผลนะครับยูนิแผ่นเหลืองยูนิฟอร์ดเคตัวนี้เป็นปุ๋ยกลุ่มเดียวกันครับ ธาตุรองก็มีนีโอไฮแพลนีโอเมเนอร์ บวกซิงพาดคือกันนะครับ ยูนิฟอร์ดเอ็นยูนิแผ่นเหลืองนะครับ ยูนิฟอร์ดเคนะครับยูนิฟอร์ดเอ็นคือเขาสามารถที่ให้พืชเขาต่อยอดไปเรื่อย เวลาเขามีผลผลิตแล้วเขาสิเอาผลผลิตอีกเขาต้องเพิ่มยอดเขาครับเพิ่มยอดเขาคือตัวยูนิฟอร์ดเอ็นนี่ครับ พริกเขาก็สิถอดยอดขึ้นเรื่อยๆออกดอกมาเรื่อยๆนะครับเขาจะมีผลผลิตเก็บขึ้นไปเรื่อยป้องกันและกำจัดแมลง นี่ชุดเก่าคือกันครับสลับไปสลับมานะครับ เชื้อโรค ก็ต้องป้องกันคือกันครับ ว่าในช่วงที่เขาออกดอกเนี่ยเขาอ่อนไหวต่อโรคยิ่งเขาต้องป้องกันเรื่อยๆนะครับเป็นโรคซับล่ามิโทนะครับสลับไมโครโปรคอมเป็นเอสเนี่ยครับทาริวนะครับ นี่ครับหลังจากเขาดูแลจาก90มื้อไป โตเป็นหมากก็เป็นเรื่อยๆโตออกดอกออกเรื่อยๆนะครับเขาต่อยอดเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ พริกเงินแสนอยู่ในไร่เนี่ยเขาบ่ได้เก็บรุ่นเดียวเก็บได้โดนๆนะครับ ส่วนใหญ่คนเฮ็ดพริกเนี่ยครับถ้าเฮ็ดเก็บพริกรุ่นแรกเนี่ย ขึ้นแค่ทุนกับกำไร แค่เล็กน้อยรุ่นที่2เนี่ยกำไรล้วนๆครับ รุ่นที่3เนี่ยก็กำไรครับคันเฮ็ดพริกเงินแสนเฮ็ด3รุ่นเกินแสนปีที่แล้วผมเฮ็ดพริกเนี่ยรุ่นเดียวได้เกือบแสนแต่ว่ามาเจอปัญหารุ่น2คันรุ่น2เนี่ยคือกำไรล้วนครับ เฮ็ดพริกเราเฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนี่ยเป็นผลผลิตออกมาเขาจะเก็บรุ่นนึงรุ่นแรกเนี่ยขึ้นทุนแน่นอนครับ รุ่น2นี่กำไรนะคุณทวีรุ่น3นี่คือกำไรนะครับ นะครับพริก อันนี้พริกของเรานี่เป็นรุ่นแรกเขาเก็บไปเขาบำรุงเรื่อยๆอย่างที่ว่ามีผลิตภัณฑ์ของเรานี่บำรุงนะครับฉีดทั้งใบให้ทั้งดินการเจริญเติบโตของพริกเนี่ยเขาสิเติบโตเรื่อยๆถอดยอดเรื่อยๆออกดอกออกยอดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ลักษณะ ผลที่เขาได้ปุ๋ยเพียงพอผลเขาสิใสอย่างนี้ครับผิวเขาสิเรียบ ลักษณะพริกที่บ่พอปุ๋ยครับเขาสังเกตยังไง ผลของเขานี่จะเป็นคลื่นครับเป็นรูปคลื่นนั่นก็คืออาหารเขาบ่เพียงพอ ถ้าอาหารเขาบ่เพียงพอเขาแสดงอาการให้เห็นทันทีเลยครับ จากตั้งแต่ใบจนถึงผลเลยครับถามว่าได้เก็บผลผลิตบ่ได้เก็บนะครับคุณทวีแต่ว่ามันบ่ต่อยอดขึ้นเรื่อยๆนั่นคือ เหตุผลที่ว่าอาหารเขาบ่เพียงพอนะครับถ้าอาหารเขาเพียงพอครับลูกเขาสิใส ยอดเขาสิเป็นจังซี่นะครับ หมากแดงก็แดงไปครับ ดอกก็มีใกล้สิแก่ก็มีเก็บไปเรื่อยๆครับ ลักษณะเก็บพริกเนี่ยเขาสิเว้น3มื้อเก็บทีนึง3มื้อเก็บทีนึงครับ นี่ครับหมากแดงเริ่มเก็บแล้วครับ หมากกระเฮิมไปต่อยอดไปครับ อันนี้ครับเป็นผลงานของทีมงานอยู่ที่ไร่เฮาทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับแดงเขียวดอกกระมี่ครับ นะครับ
อืม
ถ้าเป็นช่วงนี้เนาะราคาโลละ100บ่ต้องถึงไรกับแสนแล้วครับไรนี่แสนถึง200,000ครับผมการันตีว่าได้แน่นอนถ้าเขาได้ราคาเนี่ยอย่างคุณทวีได้ปลูกทีนึงเนี่ย6 ตัน 2ได้ราคา บ่เกิน50นะคุณทวี
ตอนนั้น
ก็ยังแบบเห็นเงินแสน200,000กว่าเกือบ300,000ครับ
สาม 35
35 บาทผมขายพริกนี่ยังเต็มที่40มาปีนี้พริกโลละ100ผมเกิดมาท่านเคยขายพริกโลละ100อยู่ครับก็ทีเดียวนี้แล้วเนาะเกษตรน้อย
แม่น
เนี่ยนะครับ นี่แหละครับยูไลเฮาแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรนี่ปลูกพริกคือพริกเนี่ยเป็นพืชที่ให้ผลตอบแทน กับพี่น้องเกษตรกรเฮาได้ในระดับที่ดี เทียบกับพืชอื่นเนาะใส่พื้นที่พริกนี่ใส่พื้นที่แค่ไร่หนึ่งเนี่ยก็สามารถที่สร้างรายได้เฮา อย่างพริกเงินแสนเนี่ยแค่ไร่เดียวถ้าปลูกมันเงินแสนเนี่ยใส่จักไร่คุณทวีอย่างน้อยต้อง5-6 ไร่ขึ้นเนาะ
มันเงินแสน 10ไร่ขึ้นแล้ว
นะครับ ครับ
10 20ไร่
นี่พริกเฮาแค่ไร่เดียวแค่ว่าระบบการจัดการระบบดูแลเฮาดูแลอย่างใกล้ชิดจักน้อยครับและผลตอบแทนเขาเนี่ยสิคุ้มค่ากว่านะครับ นี่ครับพริกรุ่นนี้ไก่มาเนี่ยอันช่วงนี้เกษตรน้อยรูปปากได้นะ นี่ครับ ถ้าพริกเขาจัดการดีๆนะครับความสูงนะสามารถเศร้าโฮมได้ครับคนเก็บพริกฮ้อนๆเนี่ยก้มลงเก็บครับ นี่ครับผลผลิตออกมาเป็นที่พอใจนะครับเป็นที่ประทับใจนะครับ นี่ครับอันนี้พริกก็เอาปลูกหลายๆเป็นลูกไร่เนาะเป็นไร่ๆหลายๆคนก็ต้องการคนงานเก็บ นี่ครับ
สุดแล้ว
อันนี้ผู้ประมาณอันนี้โดนิแดง
อันนี้เป็นพริกนนดินแดงครับเขาปลูกพริกไร่ปลูกคือมันคืออ้อยเขานี่ครับปลูกหลายๆไร่ เขาบ่เว้าเรื่องเงินหมื่นครับเขาเว้าเงินแสนเที่ยวที่แรกเพิ่น เร็วๆนี่เนาะเพิ่นเก็บ3 ตัน
3 ตัน 3 200,000กว่า
ได้เงิน200,000กว่าบาทครับ เนี่ย
ต่อยก
ต่อรอบครับ
ก็
ต่อเดียว
30,000
3 มื้อ 200,000 3 มื้อ 200,000ปลูก30 ไร่ขึ้นครับ นะครับมันคุ้มครับ ปลูกน้อยก็ทำเงินได้ครับพริก
แผนกมีเหล็กตัวก่อนนะครับ
เริ่มจากน้อยก่อนครับผู้ใดก็เริ่มจากน้อยผมก็เริ่มจากน้อยก่อนครับยังว่าใหญ่ เริ่มจากทดลองเล็กๆน้อยๆก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้ความสุขฮะมีความสุขเห็นผลผลิตสิครับ นะครับผู้เฒ่าผู้แก่ยิ้มไปนะเห็นเงินแน่นอนครับตอนนี้ครับ
แม่นครับ
ถ้าเป็นช่วงนี้เฒ่าแก่แล้วครับเศรษฐีครับ
ครับ
นี่ครับ มาร่วมแล้วก็คัดใส่ถุงนะครับ เตรียมส่งตลาด
ไม่ได้เพื่อวันหน้า
นะครับ พริกยูนิไลครับ ของหัวหน้าเพิ่นนะครับก่อนเพิ่นสิมาแนะนำเสียเพิ่นกับปลูกพริกมาก่อน คนอยู่ในไร่ทุกคนนะครับผ่านงานสวนมาทุกคนนะครับ นี่ เกษตรนี่นะครับผลผลิตปีที่แล้ว จักแสนครับ500,000บ่
ปีกายบ่ได้หลายได้10 ตัน
นี่ครับเป็นผลงานของยูนิไลนะครับ อันนี้เป็นชุดบำรุงพริกนะครับ พริก50ถึง75วันนะครับบำรุงดอกนะครับ ช่วงเพิ่มอัตราดอกนะครับ อันนี้บำรุงพริกตอนเอาผลนะครับมันจะมีอยู่3ขั้นตอนบำรุงต้นบำรุงดอกบำรุงผลแค่3ขั้นตอนนี้ง่ายๆนะครับ มีทั้งดินทั้งใบนะครับ ความสำเร็จของ เกษตรกรเฮานะครับคือเกิดจากการเอาใจใส่นะครับคือการจัดการในสวนคือ 40% เมล็ดพันธุ์ 15% ปุ๋ย 15% ดินดีน้ำดี 15% นะครับสภาพแวดล้อมก็ 15% คืออยู่ในจุดนี้ครับ คือผมเองก็เข้ามาอยู่ในไร่ เอาจุดของอยู่ในไร่เพิ่นถ่ายทอดให้มาเพิ่นถ่ายทอดองค์ความรู้ให้มาจากเฮ็ดเกษตรหลงทาง บ่เป็นระบบนี่ได้แน่บ่ได้แน่มีแต่ขาดทุนเพราะผมเข้ามาอยู่ในไร่ครับอยู่ในไร่ก็เอาระบบเทคนิคเนี่ย ถ่ายทอดจากความสำเร็จสู่คนที่สนใจ นะครับผมก็เอานำความสำเร็จของคนที่สำเร็จในอยู่ในไร่เนี่ย มาปฏิบัติในสวนนะครับคู่มือในสวนผมอยู่เขาสวนกวางถ้ามีโอกาสเขาเยี่ยมชมได้ครับผมเปิดโอกาสให้กับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจ นะครับเขาดูผลงานบ่แม่นเฮาเว้านี่บ่มีสวนทุกคนมีสวนครับ ผมเองลองผิดลองถูกมาเขามาอยู่ในไร่บ่ได้ลองผิดลองถูกครับเฮ็ดตามขั้นตอนที่เพิ่นบอกเตรียมดิน ให้ปุ๋ยให้สูตรบำรุงนะครับ คือผลผลิตออกมา กับบ่ถึงยังบ่ถึง 100% คาดว่ารุ่นนี้น่าจะ 100% เพราะว่าพริกผมกำลังพริกน้อยครับกำลังงามนะครับเพราะว่าพริกการสิเฮ็ดพริกเฮ็ดเกษตรเนี่ย สิ่งสำคัญของเฮาคือลงทุนครับพี่น้อง คันเฮาลงทุนแล้วเฮาขาดทุนมันสิเป็นว่าท้อถ้าเฮามาศึกษาใน center จังซี่เฮาไปลงมือทำ โอกาสขาดทุนเนี่ยมันก็มีน้อย โอกาสความสำเร็จก็มีน้อย เพราะฉะนั้นแล้วเรียนซ้ำๆเรียนเรื่องพริกเนี่ยเรียนแล้วเรียนอีกเรียนจนจดจำแล้วก็ไปปฏิบัติ ผมก็หวังว่าพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับถ้ามีความตั้งใจนะครับคือจุดนี้ center ขอนแก่นเป็นจุดที่ถ่ายทอดองค์ความรู้หลายๆคนก็สำเร็จจากจุดนี้ครับ ผมก็ ผ่านจากจุดนี้ครับก็สิ เฮ็ดในจุดนี้ต่อไปนะครับสำหรับผมก็ มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ